จะเป็นที่สุดที่สัตว์ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ และมันไม่ใช่ที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็น หรือควรไปให้ถึงให้ได้เอาด้วย ถ้าใครไปมัวคิดเช่นนั้น จะรู้ให้ได้เช่นนั้น หรือจะไปให้ได้เช่นที่ว่านั้น ตายเปล่าน่ะ ตายแล้วตายเล่าอยู่นั่นเอง ไม่ควรหรอก และเราย่อมไม่กล่าว การกระทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะไปไม่ถึงที่สุดแห่งโลก คือจะอวจรหรือเดินทาง หรือจะขอรู้ขอเห็นไปให้หมดทุกบัญญัติ ทุกภาษา ทุกวิชาความรู้ หรือทุกถิ่นทุกแดนที่เรียกว่าโลก เช่น โลก พระจันทร์ พระอาทิตย์ จักรวาลก็จะไปให้ถึง หรือยิ่งกว่านั้น โลกแห่งมหาเศรษฐีก็จะเป็นให้ได้ โลกที่พรั่งพร้อมไปด้วยยศศักดิ์สรรเสริญก็จะขอได้ขอเป็นเสียก่อน หรือโลกนรก โลกแห่งกามทั่วไป สุดโลกแห่งเทวดา โลกแห่งพรหมสิ้นหมดทุกโลกทุกชั้นดังนี้เป็นต้น ซึ่งจะขอเป็นขอไปให้ถึงทั้งหมดนั้นไม่ควรเลย คำว่าอรหันต์หรือผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วนั้น จะไม่ใช่ผู้รู้ผู้เห็นหรือผู้ไปถึงจนหมดสิ้นโลกทั้งหมดดังกล่าวนั้นเลย แต่เราย่อมบัญญัติโลก เหตุเกิดแห่งโลก ความดับแห่งโลก ปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งโลก ในร่างกายยาววาหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยสัญญาและใจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรวจใจของเรา รู้โลกในใจของเรานี้ให้ถ่องแท้ว่ามันเที่ยวได้ไปทำสัญญามั่นหมาย ยึดจริงเอาจังสำคัญว่า เป็นของแท้ของเที่ยง เป็นเรื่องจะเอาเป็นเอาตายในอะไรกันบ้าง แล้วก็ดับโลกที่ได้ไปยึดไปสัญญานั้นๆ ฉีกสัญญานั้นทิ้งเสียเถิด อย่าไปหลงมุ่งหวังตั้งหน้าก่อ ตั้งใจจะดำเนินไปให้มันเกินขอบเขตแห่งชีวิตอันตั้งอยู่ได้แล้ว เพียงพอดีให้หนักนักเลย จงรู้ความพอแห่งชีวิตแท้ และจงทานหรือแจกคืนให้แก่โลกทันทีที่เราพอ และมีส่วนเกินขึ้นมาเมื่อใด จงมีตนเป็นตัวอย่างแห่งความเป็นผู้มักน้อย ความเป็นผู้รู้จักพอ ความเป็นผู้รู้หยุด รู้ระงับ รู้จุดจบ รู้ดับ รู้ตาย จึงจักได้ชื่อว่าครู ผู้เกื้อกูลโลกด้วยธรรม ชื่อว่าพระ ชื่อว่าอริยะ ชื่อว่าศิษย์สาวกพระสมณโคดม คัมมเนนะ นะปัตตโพ โลกัสสันโต กุทาจนัง นะจะอัปปัตตวา โลกันตัง ทุกขา อัตถิ ปโมจนัง ตัสมา หเว โลกวิทู สุเมโท โลกันตคู วุสิตะพรหมจริโย โลกัสสะ อันตัง สมิตาวิ ยัตตวา นาสิงสติ โลกมิมัง ปรัญจาติ อันแปลความว่าในกาลไหนๆที่สุดแห่งโลกอันใครๆไม่พึงถึงด้วยการไป คือความเป็นที่สุดแห่งความวน หรือความมีความเป็นนั้น ใครๆก็ไม่อาจจะไปเห็น ไปเป็น ไปมีให้ครบให้ถ้วนสิ้นได้ เพราะมันล้วนเป็นอนันตังจริงๆ และการเปลื้องทุกข์ย่อมไม่มี ถ้ายังไปมัวเมาอยู่ว่ายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลก คืออยากจะรู้นั่นรู้นี่นอกตน และอยากไปให้ถึงหรือสัมผัสให้ได้ ไม่รู้พอ ไม่รู้หยุดนั่นแหละ คือตัวการใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านผู้รู้แจ้งโลกมีปัญญาดียิ่ง ถึงที่สุดแห่งโลก มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว เป็นผู้มีบาปอันสงบ รู้ที่สุดแห่งโลกแล้ว คือรู้ในกายยาววาหนาคืบกว้างศอก อันมีสัญญาและใจนี่เอง และรู้รอบแห่งโลกที่เรียกว่าวัฏฏะของจิตในตนตัวเราจริงๆด้วย จึงจะดับโลกนั้นได้ ทั้งมีปัญญารู้ชัดว่า โลกไม่น่าหลงเลย โลกมันไม่มีอะไร มันเกิดอยู่ก็เพียงมีเหตุมีปัจจัยอยู่เท่านั้น ย่อมไม่หวังโลกนี้และโลกหน้า จึงควรรู้จุดจบให้ได้ทุกจุด และรู้กุศลให้ได้ให้ชัด หากจะทำหรือมีกรรมใดจะต้องทำ เราจะมีเพียงกุศลกรรม และจะรู้จุดจบ คือแม้จะทำกุศลกรรมใด ก็จะทำเพียงให้แล้วให้เสร็จไปอย่างดีที่สุด อโหสิ แล้วเราก็เลิกเกี่ยวข้อง อสังสักขะ ไม่หลงบุญ หลงกุศล ไม่ติดยึดเสพแม้สวรรค์อยู่จริงๆ นิสสักขะ มิฉะนั้นเราก็จะยังมีอวจรจิต คือจิตที่ยังเตลิด จิตที่ยังมีภพ จิตที่ยังมีโลกหน้าอยู่ตลอดไป แม้โลกนี้ปัจจุบันนี้ เราก็จะไม่ต้องหลงยึดเอากรรม และจิตใดๆมาเป็นของตนอีก ถ้ามีความหวัง มีการติดยึดเอาอะไรเป็นของตนอีก ของตัวกันอีก ก็ไม่เรียกว่าอรหันต์หรืออรหัตผลจิตกันได้สักที และผลจิตแค่จบในช่วงสั้น ช่วงเล็กช่วงน้อยใดๆที่นักปฏิบัติธรรมต้องเพียรสั่งสมใส่ตน ก็เลยไม่ได้ไม่ถึงกันเลยสักครั้งสักดวงจิต ตทังควิมุตติก็เลยไม่มี วิคัมพนวิมุตติก็ไม่มี แล้วจะไปหลงหวังสมุจเฉทวิมุตติเอาเมื่อไหร่กัน จงรู้หยุด รู้จบ รู้พอตามควรให้ได้เสมอเสมอ บ่อยที่สุด ที่สุด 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 เทิน และขอเป็นผู้เปลืองโลกน้อยที่สุดเถิด สรุปความ ทุกอย่างต้องมีเหตุจึงยังมีชีวิตหรือเรียกว่ายังมีสิ่งที่เกิดอยู่ ข้อควรทำ จับจิตของตัวเองให้ถูก จิตที่มีรสเราเรียกว่าเวทนาบ้าง เรียกวิญญาณบ้าง เรียกว่าธรรมารมณ์บ้าง จิตที่เป็นตัวตนคือจิตทุกชนิด แล้วเราจะให้เหลือเพียงอุเบกขาจิตหรือเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติเท่านั้น เป็นรูปนามคู่สุดท้ายในตน ตราบที่ยังไม่ตายขันแตก พระอรหันต์ในแบบพุทธแท้ๆ จึงเป็นผู้ลืมตาโพลงๆมีสภาพปกติเป็นคนดีๆธรรมดา ตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเช่นคนธรรมดาปกติ แต่มีพิเศษตรงที่ท่านมีจิตเป็นอัปปนาวิถี มีจิตรับรู้สดใสเต็มไปด้วยสติแนบแน่นมั่นคงอยู่เสมอ ทั้งที่เป็นอยู่มีบทบาทอยู่ในกามภพกับคนอื่นๆทุกๆคน ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนคนทุกคนที่เรียกกันว่ามีกามวิถีเต็มเหมือนกัน แต่ในกามวิถีนั้นท่านมีอัปปนาวิถีอยู่พร้อม ก็คือท่านมีฌานอันแนบแน่น มีฌานอันตั้งมั่น มีสติรู้พร้อมอยู่ในใจทุกขณะทุกอิริยาบถอยู่ด้วย ถ้าพูดตามสำนวนพระพุทธองค์ก็คือเป็นผู้ได้ไม่ยากได้โดยไม่ลำบากในฌานทั้งสี่นั่นเอง จงทำความเข้าใจ พระอรหันต์ในแบบพุทธศาสนาแท้ๆให้ดีๆ ตาหูจมูกลิ้นกายของท่านรับวิถีเต็ม แต่ท่านไม่มีกาม ไม่มีการใคร่อยากในทวารเหล่านั้น เพราะท่านเป็นผู้มีวิภูตารมณวิถีอยู่เสมอๆ คือเป็นผู้มีอารมณ์ปรากฏทางใจชัดเจนแจ่มแจ้งมาก ทั้งเป็นผู้ปราศจากโมฆะวาระแห่งอติปริตารมณวิถีจริงๆ คือเป็นผู้พ้นวาระที่มีดวงจิตด้าน ท่านเป็นผู้มีจิตจะขึ้นรับวิถีอยู่ตลอดทุกขณะ การไม่รู้อารมณ์แห่งจิตของตัวเองนั้นไม่มีแล้วสำหรับท่านไม่ว่าวาระใดๆ ท่านพ้นวาระจมอยู่กับภวังค์แล้ว เนื่องจากท่านหมดสิ้นภวตัณหาทั้งวิภวตัณหาด้วย ไม่หลงภพทุกๆภพจริงๆ เป็นผู้ไม่ยอมให้เศษเสี้ยวของจิตตกไปอยู่กับภวังค์ ไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตา ก็จะเป็นผู้มีสติปัญญาควบระคนอยู่อย่างดีเสมอๆ และโดยตรงแท้ๆ จิตของท่านปราศจากกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจะกุกกุจจะ วิจิกิจฉาอยู่ตลอดเวลาในขณะลืมตาโพลงๆนี้ เรียกว่าพ้นนิวรณ์กิเลส เป็นสมุจเฉทแล้ว ท่านจะไม่มีจิตเป็นฌานอยู่ตลอดเวลาได้อย่างไร ก็ลองคิดดูดีๆ แม้แต่ผู้เคยเข้าใจในคำว่าฌานมาแล้วก็ดี เพราะแม้แต่อุทธัจจะเจตสิก หรืออุทธัจจะสังโยชน์ทุกตัว ท่านก็ต้องมีญาณสัมปยุต ไม่ว่าจะเป็นอุเบกขาจิต หรือจะเรียกเติมเข้าไปว่าอุเบกขาเจตสิก อุเบกขาสหคตะ ตัวเล็กตัวน้อยใดๆ ท่านก็ยังจะเอาเจตนาเจตสิก ต้องเอาเจตนาเป็นที่ตั้งเป็นจุดสุดเสมอ เข้าไปไล่ขับอุเบกขาออก เพื่อจะสร้างโสภณเจตสิกตามเหมาะตามควรแทนขึ้นในจิตอยู่เสมอๆ ให้เป็นคุณงามความดี อัปปมัญญาตลอดเวลาที่ยังมีขันธ์ห้า เป็นจิตที่ไม่เหลือเศษแม้แต่วิจิกิจฉาเจตสิก อันเป็นอกุศลเจตสิกตัวสุดท้ายออกปานนี้ดังนี้แล้ว จะเรียกท่านไม่มีฌานได้อย่างไร ถ้าไม่มีฌานก็ไม่สามารถรู้ทะลุถึงอรูปจิตต่างๆที่ละเอียด เป็นพวกเจตสิกทั้งหลาย เราก็เรียกว่าเป็นอรูปจิตหรือเป็นนามขันธ์ของรูปจิตอีกที ถ้าไม่รู้อย่างนี้แล้วจะไล่เรียงเข้าไปดับอนุสัยตามอย่างลงไปฆ่าอาสวะในจิตของตนจนเด็ดขาด สมุจเฉทไม่ให้เหลือ แม้แต่อรูปจิตตัวสุดท้ายขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะกิริยาจิตได้หมดเกลี้ยงจนไม่เกิดอีกเลย สมตามที่เราเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ผู้ไม่มาเกิดหรือไม่ไปเกิดแม้ในแดนอรูปเล็กอรูปน้อยไหนๆอีกได้อย่างไรกัน หรือว่าพระอรหันต์ชนิดไม่ต้องรู้จักอนุสัยอาสวะ พระอรหันต์ชนิดที่ขณะลืมตาก็ต้องมีนิวรณ์ห้านั้นก็มีงั้นหรือ ผู้กล่าวว่าพระอรหันต์แบบสุขวิปัสสกะไม่มีฌาน ก็เพราะผู้กล่าวนั้นยังไม่รู้ชัดแจ้งแม้แค่คำว่าฌานหมายเอาว่าอย่างไร อย่าเพิ่งไปพูดถึงขั้นว่าเพราะผู้กล่าวนั้นไม่รู้จักความเป็นพระอรหันต์เลย เอาแค่รู้จักความรู้เรื่องฌานกันก่อนเถอะ ก็สุขวิปัสสกะบุคคลนั้นเป็นถึงพระอรหันต์ย่อมจะหมดกาม หมดพยาบาท และหมดถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะด้วย พ้นวิจิกิจฉาแม้ในขณะลืมตาโพลงๆโดยไม่ต้องไปหลับตา แล้วจะมาเรียกว่าท่านมีฌานได้อย่างไร หรือว่าสุขวิปัสสกะอรหันต์นั้นยังจะต้องมีนิวรณ์กิเลสห้าประการนั้นอยู่ กระนั้นหรือ สุขวิปัสสกะอรหันต์นั้นจะต้องให้ท่านเหลือกิเลสอะไรบ้าง ผู้รู้ทั้งหลายก็ลองคิดดูเถิด มัวแต่อวดภูมิอวดรู้กัน ทว่าไม่เอาปฏิบัติจริงจนแจ้งจนเห็นจริง ก็จะมีแต่เถียงกันแย้งกันอยู่นั่นเอง ดังนั้นแม้แต่คำว่าฌาน ถ้าไม่รู้จริง ไม่มีในตนจริงๆ จึงอย่าไปกล่าว มันเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนมีโทษหนักมาก แต่หากจะพูดว่าพระอรหันต์สุขวิปัสสกะนั้นไม่มีเจโตสมถะแบบนั่งหลับตาสะกดจิตอย่างกับพวกฤาษีดาบสต่างๆ ถ้าจะกล่าวเช่นนี้ก็กล่าวได้อยู่ เพราะเป็นจริงมีจริง แต่อย่าไปกล่าวว่าพระอรหันต์ไม่มีฌาน ไม่ว่าจะกล่าวกับพระอรหันต์แบบไหนๆ แม้แต่แบบสุขวิปัสสกะดังที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ เนื่องด้วยการจะบรรลุธรรมจนเป็นอรหันต์นั้น ไม่จำเป็นไปวุ่นวายอะไรกับเจโตสมถะ หรือการนั่งหลับตาบำเพ็ญแบบฤาษีก็ได้ ก็เป็นจริง จะต้องมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่พระอรหันต์ต้องมีฌานทุกองค์ ไม่มีฌานไม่ได้ เพราะฌานอย่างถูกต้องแท้ๆนั้น หมายเอาสภาพที่มีการเผากิเลส ทำลายนิวรณ์เป็นจุดใหญ่ใจความ จะลืมตาหรือหลับตาก็ตามที ฌานแปลว่าการเพ่ง เพื่ออ่านเพื่อรู้กิเลส การเผากิเลส ไม่ได้ไปมุ่งหมายเอาการตัดทวารหูตาปากจมูก ไม่รับรู้หรือการหลับสงบ หรือการดับจิตเป็นจุดใหญ่ใจความดอก เพราะไม่รู้จริง จึงได้พากันไปหลงเอาคนหลับในท่านั่งว่าเข้าฌานกันแยะ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันในบุคคลสี่ประเภทว่า หนึ่ง บุคคลผู้ได้เจโตสมถะ แต่ไม่ได้โลกุตระมรรค โลกุตระผลนั้นก็มีอยู่ สอง ผู้ได้โลกุตระมรรค โลกุตระผล แต่ไม่ได้เจโตสมถะนั้นก็มีอยู่ สาม บุคคลผู้ได้ทั้งเจโตสมถะ ได้ทั้งโลกุตระมรรค โลกุตระผลนั้นก็มีอยู่ สี่ และบุคคลผู้ไม่ได้อะไรกับเขาเลยนั้นก็มีแน่ๆ ในพระไตรปิฎกหมวดอภิธรรมปิฎกเล่มสาม ธาตุกถาปุคคลบัญญัติปกรณ์ จตุกะนิเทศ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ใคร่จะศึกษาให้ละเอียดก็ไปเปิดอ่านศึกษาดูเถิด ฌานก็มีหลายลักษณะที่ยึดถือกัน ต่างก็ไม่ผิดเสียทีเดียวหรอก แต่สำหรับฌานในความหมายและสภาวะของพุทธแท้ๆนั้น มันลึกซึ้งและมีประโยชน์เพื่อโลกุตระโดยตรงโดยแท้ ซึ่งผิดกับฌานในแบบโลกิยฌานของลัทธิอื่นๆเขาอยู่ ผู้ไม่รู้ฌานไม่แทงทะลุในฌาน จึงอย่าอวดโม้ คืนอวดโม้อวดคุยผิดๆถูกๆ ไม่เป็นจริง ระวัง ถ้าเป็นพระก็ปราชิกเลย